ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำการเล่นเกม Funny Coin เกมนี้ไม่ใช่เกมลงทุนแต่อย่างใด เกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำการถอนเงินให้เพื่อนดูเลยสำหรับใครที่ยังไม่สามารถถอนเงินเป็น หรือว่าใครที่ถอนเงินไม่เป็น ส่วนใครที่อยากจะหาเหรียญหรือว่าหาธนบัตร เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์คลิปวิดีโอที่ผมได้ทำการสอนเพื่อนหาเหรียญไปเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยสำหรับใครที่อยากจะหาเหรียญในตัวเกมนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะบอกวิธีการหาเหรียญหลักๆก่อน ซึ่งวิธีแรกเราจะสามารถหาได้จากการเล่น วิธีสองจะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อน วิธีสามจะเป็นเกี่ยวกับการทำภารกิจ วิธีที่ห้าจะเป็นเกี่ยวกับการดูโฆษณา แล้วก็วิธีสุดท้ายจะเป็นเกี่ยวกับการ เปิดกุญแจ หรือว่าเปิดหีบสมบัตินั่นเอง นี่แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเกมนี้หรือว่าแอปนี้สามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลย เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Google สำหรับ iOS ก็น่าจะไม่มี แล้วก็ Android ก็น่าจะ เฮ้ย แล้วก็ในแอป Play Store แล้วก็ App Store ก็น่าจะไม่มี เราก็สามารถดาวน์โหลดได้ในตัวแอป Google เลย ส่วนเกี่ยวกับการถอนเงิน เราจะใช้เหรียญขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน เหรียญสำหรับการถอนเงิน หนึ่ง ครั้ง ซึ่งจะเท่ากับประมาณ สิบ บาทนั่นเอง ซึ่งขั้นต่ำ สิบ บาทเราถึงจะสามารถถอนได้ ให้เพื่อนกดเข้ามาตรง แท่งทองได้เลยนะครับ หนึ่งที่ พอเรากดเข้ามาตรงแท่งทองแล้ว ก็จะเจอรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้ ซึ่งใครที่มีเหรียญครบ หรือว่ามีเหรียญเยอะ เพื่อนๆก็สามารถนำตัวแท่งทองหรือว่าเหรียญมาแลกเป็นเงินได้เลย ซึ่งขั้นต่ำในการแลกก็คือประมาณ สิบ บาท ซึ่งตอนนี้นะครับผมมี สองแสน เหรียญก็จะเท่ากับประมาณ ยี่สิบ บาท เดี๋ยวเราก็จะสามารถกดเข้ามาตรงคำว่าถอนออกทั้งหมด แล้วก็กดถอนได้เลย กดยินดีรับ เพียงแค่นี้เราก็ทำการถอนเงินเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับใครที่ ไม่เคยถอนเงิน อันแรกจะเป็นเกี่ยวกับการให้ใส่ตัว เบอร์บัญชี wallet ของเราเท่านั้น ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ เราก็เกี่ยวกับกฎการถอนเงินก็จะมีอย่างเช่น อันแรกก็คือการถอนเงินทั้งหมดจะถูกหัก จากยอดเงิน ทั้งหมดนะครับ อันที่สองก็คือจะเป็นเวลาหรือว่าการทำรายการหรือว่าการโอนเงินนั่นเอง ก็จะเป็น หนึ่ง นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็จะประมาณ สาม วันนั่นเอง แล้วก็อันที่สามก็จะเป็นเกี่ยวกับสามารถถอนได้มากถึงวันละหนึ่งครั้ง สามารถถอนได้วันละหนึ่งครั้ง อันที่สี่ก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นการถอนเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ หรือว่าจำนวนเงินขั้นต่ำอะไรประมาณนี้ ส่วนใครสนใจเกมนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลย เกมนี้ก็ไม่ใช่เกมลงทุนแต่อย่างใด ส่วนใครที่อยากจะหาเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์คลิปที่ผมได้ทำการสอนเพื่อนหาเหรียญไปนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดี